กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยตื่นมารวยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนาหรือว่าสปปลาวของงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พี่น้องจ๋า งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม แอดมินก็ลืมเปิดเป็นสาธารณะเนาะ ที่จริงน่ะตัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว อัปโหลดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากดเป็นส่วนตัว ลืมกดออกไปเป็นสาธารณะ ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ มันเป็นความผิดพลาดของ แอดมินเองค่ะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ว่าอยู่เหมือนตัวเองลืมลืมลืม ก็ไม่รู้ว่าตัวเองลืมอะไร พอวันที่สองถึงนึกขึ้นได้ วันนี้นะคะก็จะมาจุดธูปพี่ไข่นะคะ ก็ดูกันนะจ๊ะว่ามีตัวไหนบ้าง ก่อนที่จะมารับชมนะคะ เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ เลขธูปเลข เลขธูปหวยเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ความแม่น ขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธา บุญคนเราต่างกันนะคะ มีโชคต่างกันนะคะ แบ่งปันเผื่อมีโชคร่วมกันค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เผื่อว่าเรามีบุญร่วมกันนะคะ ก็ท้ายๆอาจจะไม่มีเสียงนะคะ เพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านรับชมอย่าง เงียบๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆนะคะ อย่าลืมกลับหัวกลับหางเอานะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะอ๋ออ๋อเดี๋ยวนะคะ อาจจะมีปล่อยคลิปอีกช่วงบ่ายๆอาจจะเป็นชุดอ่าหนึ่งเม็ด เม็ดหนึ่งเม็ดอ่า ชุดชุดหนึ่งเม็ดเดียวหรือว่าโค้งสุดท้ายนะคะ รอติดตามชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ